เราไม่ลองเปิดใจให้โอกาสตัวเองไปชิมอาหารร้านอื่นดู ทั้งที่เมนูเดียวกันนะ เราก็จะไม่รู้รสชาติของอาหารร้านอื่นเลยว่าอร่อยถูกปากเราหรือเปล่า เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่ลองลงมือทำ เราก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะสำเร็จหรือไม่ เนาะ วันนี้พาลูกสาวมาทานชาบูเสียบไม้ ซึ่งที่ร้านอื่นมันก็มี แต่เขาไม่คุ้นเคย เขาก็ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าใช่ไหมลูก เออ ก็เลยต้องมาที่เดิม ซึ่งที่เดิมมันก็จะประสบการณ์เหมือนเดิม แล้วเราก็จะไม่รู้รสชาติอีกร้านหนึ่งเลย ถ้าสมมุติว่ามีวันไหนที่แบบว่าอยากไปลองชิมดู โอเค อันนั้นแหละ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง และเราจะรู้รสชาติของร้านนู้นว่า มันสามารถที่จะถูกปากเราไหม มันอร่อยไหม อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ถ้าสิ่งต่างๆที่เราไม่ลงมือทำ ลงมือเปลี่ยนแปลงเห็นไหม ลองทำทรงผมใหม่ เล่นๆ ลูกสาวเขาก็ชอบของเขาอะ แก้เครียดเนาะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ แล้วไม่รู้ว่าเราจะชอบในสิ่งที่เราทำหรือเปล่า บางครั้งค้นหาตัวเองไม่เจอ ไม่รู้ว่าชอบอะไร ไม่รู้ถ้าเรียนก็ไม่รู้เราชอบเรียนน่ะ เรียนวิชาอะไรที่เราชอบเนาะ แต่เดินหนูพอรู้ตัวเองไหมลูก
ฮะ
รู้ตัวเองไหมว่าชอบวิชาอะไร
ไม่รู้เรียนเรียนไป
อ่า อ๋อเรียนไปยังไม่รู้นะ เหมือนกันตอนแรกๆอ่ะ ตัวแม่เองเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบในเรื่องของสร้างแรงบันดาลใจ จนเมื่อครั้งหนึ่งเคยเกิดสิ่งที่ไม่พอใจ แล้วเราต้องไม่จมอยู่ปลักอยู่กับความทุกข์นั้นให้นาน และเราบอกว่า เอ๊ะ เราต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว สิ่งที่เรามีประสบการณ์ที่ไม่ดี หรือประสบการณ์ที่ดีอ่ะ เราสามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ไหม สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้หรือเปล่า เนาะ เราก็เลยลองออกมาพูด ลองลงมือกระทำ ลองให้โอกาสตัวเอง ลองดู อย่างน้อย เราได้รู้แล้วว่าสิ่งที่เราชอบก็คือการสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็พร้อมๆกับการที่สอนลูกไปในตัว สอนลูกไปในตัวใช่ไหมลูก <chuckles> ก็คืออาจจะไม่ได้สอนโดยตรง แต่เป็นการสอนผ่าน สอนทางอ้อมผ่านสื่อเนาะ เพราะว่ามันมีวิธีการสอนหลายอย่าง เราก็ดูกันเป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละ ทั้งแม่และลูก แล้วเป็นทั้งแม่ เป็นทั้งลูก เป็นทั้งเพื่อนกัน คือทุกสิ่งทุกอย่าง บอกเลยว่าลูกเป็นครูที่ดีของแม่ได้เหมือนกันเนี่ยใกล้วันแม่แล้ว ลูกก็มาให้ทำอะไรก็ไม่รู้ <chuckles> ให้ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
สืบค้นประวัติของตัวเองว่าเวลาลูกเกิดอะแม่เพาะภูมิใจแม่ดีใจแม่อะไรเนี่ย
หนูเห็นเขาเล่นกันไง
เห็นเขาเล่นก็เล่นตามเนาะอันนั้นเป็นความคิดของเด็ก แต่น้องก็โตแล้วนะน้องเป็นเด็กที่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่
ใช่หนูโตแล้ว
กัน รับผิดชอบในหน้าที่ของเขาในหน้าที่ของเด็กนักเรียนในหน้าที่ของลูกเป็นลูกที่น่ารักอยู่เป็นลูกที่น่ารักมากๆใช่ลูกหนูเป็นเด็กที่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นเด็กที่ร่าเริงก็คือแม่ไม่ได้มีความห่วงอะไรมากมายคือไม่ต้องสอนอะไรมากคือเราต้องทำเป็นตัวอย่างบางทีไม่ ต้องพูดด้วยซ้ำ ว่าเราสอนด้วยการกระทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกว่าเราไม่ได้สอนเขาได้ทุกเรื่อง เราไม่ได้สอนเขาได้ทุกเรื่องต้องปล่อยให้เขามีความคิดความรู้สึกของตัวเอง แล้วบางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่แม่สอนด้วยซ้ำ เนาะคือแต่ถ้าเขาเจอแล้วเขามีความรู้สึกที่คล้ายๆกันกับเหตุการณ์ที่เราเคยเจอเขาจะมาถามและเราก็บอกว่าบางครั้งมันก็ต้องเจอด้วยตัวเองแล้วมันจะเข้าใจ ที่เคยพูดเนาะที่บอกว่าเมื่อโตขึ้นแล้วเราจะเข้าใจในสิ่งที่แม่เคยพูดแม่เคยทำ เพราะบางครั้งเขาก็ถามเนาะว่าทำไมผู้ใหญ่ จึง เลิกรากันว่าแต่ละคนมันมีเหตุผลของตัวเอง เนาะ ของเราเหตุผลของเรากับเหตุผลของครอบครัวอื่น เนาะมันอาจจะไม่เหมือนกันทุกคนมีบริบทสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกัน แล้ว แต่มาสถานการณ์คล้ายๆกัน แล้วเราจะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้ว ทำอะไรได้บ้างกับเหตุการณ์ที่ ทำให้เราเป็นทุกข์ที่ทำให้เรา เสียใจอะไรแบบเนี้ยเนาะเพื่อสอนลูกสอนตัวเองนะสอนตัวเองด้วยเป็นอันดับแรกคือสอนตัวเอง ให้มีสติแล้วก็ลูกก็อยู่เคียงข้างเราตลอด แบบนี้แหละที่เราสอนลูกด้วยการกระทำเป็นตัวอย่างไม่ว่าจะเรื่องของความกตัญญูเรื่องของรับผิดชอบต่อหน้าที่เรื่อง การรับผิดชอบต่ออารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก ความรู้สึกดีสิ่งดีๆก็จะตามมาความรู้สึกบวกสิ่งที่เป็นบวกที่มีพลังดีๆมันก็จะตามมาเช่นกัน ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ไม่มี <laughs> ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าใจเรายอมรับได้ในสิ่งเดิม แต่ถ้าเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งใดแบบนี้แหละที่หนูทำ ยอมรับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีกว่าเดิม แสดงว่าเรายอมรับ ตัวเองในจุดเดิมๆไม่ได้แล้ว เนาะ ต้องก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปอย่างมีความสุข ทุกช่วงเวลาของชีวิตที่เรายังมีชีวิตอยู่นี่แหละ ขอบคุณ